โดนครับโดนโดนโดน โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
วิ่งเลยเหรอวิ่งเลยเหรอ
โดนเลยครับครับครับวิ่งแรงครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่หมายแรกแล้วนะครับท่านผู้ชม เราได้นำพาลูกทัวร์มา2ท่านนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็มาถึงหมายแรกแล้วครับ เดี๋ยว เราจะมาลุ้ม มาลุ้มอะไร มาลุ้นการจิกมาลุ้นการจิกของลูกทัวร์เราชุดนี้นะครับท่านผู้ชม ใช่ มันต้องโดนสักทีสิ
เราไม่ได้
คาดว่าเป็นปลาอะไรครับลูกพี่ อะไรลูกพี่ โอ้ ยกเลยลูกพี่ เอามาก่อนเอามาก่อน สองแต้มสองแต้ม <laughs> โดนอีกแล้วครับลูกพี่ โหขอ3 นาทีจริงด้วย สุดยอดสุดยอด
หมดแรงละ
คนหรือว่าปลา
มาครับ
เห็นตัวยังครับ
มาแล้วครับ
โอ้ยกเลยครับลูกพี่
โอ้
ไม่เป็นไรฮะ
ติดตาเดียว
โอ้ยโอ้ยดินดินดิน อ่ะฮะ เรียบร้อยครับ ไซโลกว่า น้องมะน้องมะเก็บไปก่อน เอานาทีเดียวเลยเหรอพี่
เดียวได้ไหม
โอ้ย จัดไปจัดไป
ทีเดียวนะ
ได้เลยโอ้โห สุดยอดตามคำขอ <laughs> ไม่ได้โม้ครับรุ่นนี้ <laughs> ขอนาทีเดียว เป็นไงครับลูกพี่ โอ้ใช้ได้เว้ย เอาจริงเว้ย
โอ้เหนื่อยเว้ย
ลูกพี่เราจริงเว้ย โอ้โห จะเป็นปลาอะไรครับรอบนี้ครับท่านผู้ชม
เหมือนเดิม
ธรรมะธรรมะลูกพี่ว่าธรรมะ
มาแล้ว
โอ้ยกเลยครับลูกพี่ครับ อุ้ย สวยงามครับสวยงาม ดูคนหน่อยเออฮะสวยจริงๆ
สุโขย
<laughs> โดนเลยครับคนบนหลังคาโดนเลยครับ โดนเหมือนกันครับโดนเหมือนกันครับ โดนเหมือนกันครับผม โอ้ยหลุดหลังคาหลุดแล้ว ของผมยังอยู่ครับของผมยังอยู่
นี่ยั่วดิ
อยู่
ผ่าน
มาแล้วครับมาแล้วครับ ปลาเก๋าครับปลาเก๋า
โอ้ยได้มันนี่นะ
อยู่แล้วครับ หลังคาอยู่อีกแล้วครับ อุ้ย โอ้ย ลู
ยังไม่ทันถึงพื้นเลยครับ
กทำอะไรอยู่
มาแล้ว
<laughs> อุ้ย โอ้ย
ไม่ทันถึงพื้นดีครับมาถึง
โอ้สุดยอดครับสุดยอด ปลาอะไรตะมะเหรอ อ๋อตะมะตะมะ ลงไปแล้วครับตอนนี้ลงไปหน้าดินแล้วครับผม นี่ไม่ไปตานี้ตกตัดโดนโดนครับโดนโดนโดน โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
วิ่งเลยเหรอวิ่งเลยเหรอ
โดนเลยครับครับครับวิ่งแรงครับ วิ่งแรงครับวิ่งแรงครับ หนักแล้วครับตอนนี้หนักแล้วครับหนักแล้ว3 ตันได้ฮะน้ำหนัก <laughs> น้ำหนัก3 ตันฮะ <laughs> ดูน่าจะเป็นปลาเก๋าครับหนักแบบนี้ น่าจะเป็นปลาเก๋ายักษ์ครับ อุ้ยลูกดูสิลูก
สองตัว เฮ้ย มาไงวะเนี่ย
อุ้ยลูก ติดคู่เลยอะลูก โอ้ย ติดคู่เลยครับติดคู่ครับอยู่อีกแล้วครับข้างบนอยู่อีกแล้วครับ คู่ครับท่านผู้ชม โอ้ยข้างบนก็ดึงแรงครับข้างบนก็ดึงแรงครับ รีบลงไปก่อนของเรารีบลงไปก่อน เดี๋ยวแพ้ข้างบนครับ
มากันนะ
3 ตันได้ไหม
ปันครับตอนนี้
โอ้5 ตันเลยเหรอ
ยาวไม่อยู่ครับ
อุ้ย ขึ้นมายังครับ
มาแล้วมาแล้วครับ
โอ้ปลาเก๋าครับปลาเก๋าปลาเก๋า เก๋าใหญ่ด้วยครับเก๋าใหญ่ ไปลูกไป อุ้ยโดนกลางอากาศแล้วลูก กลางน้ำเหรอ อุ้ยโดนกลางน้ำครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย อุ้ย <laughs> ใหญ่เล็กก็ขอให้ได้ยินเสียงไว้ก่อนนะ <laughs> โอ้ยแดงซ้ายอ่ะ แดงซ้ายแดงซ้ายโห คันกลางติดแล้วครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวตัวนี้ขึ้นมาก่อน ใหญ่ไหมลูก ใหญ่ไหมใหญ่ไหม โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ อุ้ย อุ้ย เอาจริงแล้วเว้ย เอาจริงแล้วเว้ย หายเมาแล้วเว้ย <laughs> ไม่เมาแล้ว ได้ไหม โอ้ยติดคอ ติดคอขึ้นมาทำไมมันหนัก ระวังหล่นลูกระวังหล่น เอาเว้ย ไปแล้วเว้ย ลงปุ๊บมันต้องปั๊บสิวะลูก ข้างบนอยู่แล้วทีนี้อยู่แล้ว โหเสียงรอกดังถึงนี่เลยเว้ย
อย่างเดียวครับอย่างเดียว
เสียงรอกดังถึงที่นี่เลยว่ะ ปลาอะไรวะ เร็วๆเว้ยท่านผู้ชมรอดูอยู่ ปลาเก๋าเว้ย ได้อยู่ได้อยู่ โอเคสวยไซนั้นสวย คันใหญ่ดึงแล้ว อยู่ยังอยู่ใช่ไหม ตัวใหญ่แน่เลย เป็นไงน้ำหนักเป็นไงบ้าง ไม่หนักเหรอ โอ้ไม่หนักก็ขึ้นมาก่อน
ไม่ได้
เฮ้ยไม่อยู่นี่หว่า ตัวใหญ่ครับท่านผู้ชมครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ยังไม่ทราบว่าเป็นปลาอะไรครับท่านผู้ชมครับ
เก๋าไม่ใช่เก๋า
ตามะท่านผู้ชมครับตามะยกไปลูกปลาอะไรวะ ไปเลยลูก หลังคาโดนนะหลังคาโดนนะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยหลากจังไปเลยสิ เดี๋ยวมันนี่เข้าไป ไอ้โกด แต่เอาคันออกไปข้างท้ายโน่นนะ โดนเหรอลูก โอ้ น้ำหนักดีไหม หนักอยู่หนักอยู่ ข้างหลังขึ้นหรือยังข้างหลัง ไตเลยที่ไต โอ้เกาสายฟ้า
ตาเอาเร็ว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 
อุ้ยข้างหลังเกามัน อุ้ยข้างหลังเกามันเว้ย เดี๋ยว มันพาไปพันกันหรือเปล่า ใช่ไหมลูก อุ้ยไม่ใช่นี่วะ อุ้ยของ อุ้ย ไม่ใช่เว้ยคนละสายเว้ย โอ้โอ้ เฮ้ย หลุดเหรอ อุ้ย เสียดาย
หัววิ่งขึ้นมากลางน้ำเลยอ่ะ
โอ้โหเอาเหยื่อไปทั้งตัวเลย เก๋ามันตัวใหญ่นะลูก กองเนี้ย โดนครับท่านผู้ชม แต่น้ำหนักไม่เท่าไหร่ครับ น้ำหนักไม่เท่าไหร่น้ำหนักไม่เท่าไหร่ โอ้โหตัวเล็ก โดนอีกแล้วครับผม โดนอีกแล้วครับ หนักกว่าตัวเมื่อกี้ครับ โอ้โหเท่ากันอ่ะ <laughs> ดูดิ เท่ากันเลย โดนอีกแล้วครับท่านผู้ชมยามดึกครับยามดึก
ไปนู่น
โอ้
เรือลังเรือลังเรือ
ไม่เป็นไรลูกอัดมาเลยเดี๋ยวเห็นตัวเดี๋ยว จัดการเอง พาไปถ่ายได้ไหม
ตามไปรอ ตามไปรอกันไปรอกันตามไปรอแล้ว ถูกแล้ว
ช้อน เอา เดินมาเลย เดินมาเลย ถึงไหนแล้ว
เอาเร็ว
ลูกเอาหัว
ไป
อยู่ไหน
นู่นนู่น
มองไม่เห็นตัว มองไม่เห็นตัวที่
เดินมาสอง
เอา หันมาหันมาหันมา ไป
กลับ
<laughs> ลูกปล่อยสายแล้วก็เดินไปก่อน หลายช่อนครับท่านผู้ชม
เร็ว แม่อยู่ไหนวะ แม่มึงเจอกูเนี่ย รวมขึ้นมาแบบ
เดี๋ยวลูกถ่วงด้านนู้นให้หน่อยนะ
เดี๋ยว
ถ่วงด้านนู้นให้หน่อย ได้ใช้แล้วเว้ย
ฮะ
<laughs> ได้ใช้แล้วตะขอ ใหญ่กว่านี้ โอเคครับท่านผู้ชม